คราวนี้เรากระโดดไปที่รุ่น Pro 6 Pro 6 มีทั้งหมด 7 คันครับ มีหมายเลข124 พี่รมขันทอง
ครับผมรถหมายเลข58วสุกุริยพานิชจากยาเซอร์วิสเรซิ่ง
หมายเลข2เจษฎาบุญลอยครับจาก RNC ช่างฤทธิ์ครับ
วรพจน์ลำกะจาก VJ Workshop
หมายเลข10 วิษณุพันธ์แซ่โอครับจากสารชัยการช่างอู่เจริญการช่างครับ
หมายเลข53มานพนุตโยธินจากอู่ลุงหน่วย
คันสุดท้ายหมายเลข98 ที่กำลังเห็นอยู่บนจอครับสุรสิงห์สุขวัฒนากรจากพันสปีด24 Racing ครับ
เวลาที่เข้ามาของคันนี้คือ 8.931 ในรอบ
ครับ
44
We are now in Pro 6 class. Up next is car number 98 from Punspeed 24 Racing. His best qualifying run was 8.931 seconds.
ดึงเกียร์ครับ เบรกไม่แตกเลยครับ เอียงแล้วเอียงแล้วเอียงจะเอาต่อ
ปั๊บ
drift ครับเขาเป็นนัก drift ด้วย
เอาแล้วฮะ
เขาเป็นนัก drift ด้วยคนนี้ครับพี่พันธ์นะ
โอ้ มีพันผู้แตกของคุณช่อง Workpoint
ไม่ใช่นะเวิร์กพอยต์
ไม่ใช่
2-3 บาทมันก็เอาอะมุกอะ
ต้องเอาเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคนขำ <laughs> แล้วก็หายไปเลยครับผม
พี่โก้ฝากบอกอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกอ่านว่าอะไรนะ
เทิร์น
เพลินเหรอ วันพอยต์กลับบ้านได้แล้วที่บ้านให้อภัยแล้ว
จากโอม
จากโอม ผมอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษส่งภาษาไทยนี่
พี่โก้ครับ
พี่โก้ครับต้องหน้าอกใหญ่เท่านั้นใช่ไหมครับถึงจะเข้าไปถ่ายรูปกับรถแข่งได้อ๋อใช่ใช่ครับใช่
อ๋อ เรื่องรถเนี่ยก็ มันเป็นโซนที่นักแข่งก็ใช้ไง ถ้าเกิดไม่มีบัตรสตาร์หรือ official ไปด้วยนะฮะ SoupedUp Thailand รถแรงพิธีกรชมหญิงน่ารักสนุก ecushop มานี้มาเต็มเลย ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน ถ้าเกิดตีหม้อเนี่ยไปตอนไหนก็ได้แล้วแบบพวกพี่เลยโอ้โหนี่ชอบมากครับเพราะความนี้โดนใจเราจริง
ครับ พี่โก้ดูดีๆก็หล่อดีนะดูไม่ดีก็หล่อชิบหายเลยขอบคุณมากครับคุณเจโรรี่หัวหิน
ก็ ครับผมจากแก๊งเด็กเลี้ยงแกะนะครับผมมันมีทุกอย่างอยู่ในความจริงใจนะครับผมแก๊งนี้ฮะ
มาดูคันนี้พันสปีด ขยับเดินหน้าครับยังห่างเซ็นเซอร์เยอะ โอเค
กระโดดออกมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูเวลาครับในคันนี้ฮะ
มีสายเล็กๆครับแต่ถือว่าโอเค
เฮ้ยได้อยู่
ถือว่าอยู่ในทรงที่รับได้
ได้อยู่
8.977 ครับ
โอ้ยอดเยี่ยมกว่าเทียมโทเลยครับ250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอดีพอดีฮะ
เร็วกว่าเดิมนิดเดียวคุณต้น
ถือว่าดีนะถือว่าดี
ใช่
ถือว่าดีถือว่าดีเลย เดอะฮักมาแล้วครับ อีกหนึ่งคันที่ผมชอบ
หากันบ่ได
ได้
้
เดอะฮักคือสติกเกอร์นี่ข้างรถนี่ไง
อ๋อ ไม่เห็นนะเด็
นี่ฟิวเจอร์อะไรแต่งนะ
อะไรแต่ง มานพนุตโยธิน
Up next, car number 53
Yeah.
from U Lung Nuot.
Yeah.
His best qualifying run was 81657.
Thank you.
มานพนุตโยธินครับจากอู่ลุงหน่วยเวลาในรอบ qualify คือ 8.657 ครับผม
โอ้ลุงหนวดครับช่างพี่อ้วนนั่นยืนปล่อยอยู่พี่อ้วน ดีครับดีครับ อูอยู่แถว นู่นน่ะไกลๆนะบางบัวทองครับพี่อ้วน วันนั้นไปอู่เขาจิมมี่
ครับ
พี่อ้วนอู่น้ำท่วมปะ
อืม
ไม่ท่วมก็เฮ้ยพี่เมื่อกี้ขับเข้ามาเนี่ยมีคราบน้ำเต็มเลย
เฮ้ย บางบัวทองไม่ท่วมได้ไง
ไม่ท่วมหลังคาอย่างเดียว
<laughs>
ไปหมดทั้งบ้านเลยก็ พี่ไม่รู้ทำไง ถ่ายรายการให้โคดีไปร้องไห้ไป
อ่า
รถแข่งเขาเยอะ
อืม
ซอยเหมือนซอยเขาเลยอะรถแข่งจอดแน่นเลย
ฮะ โอ้คุมซอย
ใช่ใช่ บอกไลน์ครับ เป็นครั้งแรกที่เห็นคนบอกคิวน้องมิ้นเรากินถั่วแล้วนะครับเป็นความรู้สึกดีใจมากเธอคงหิวแล้วครับครับเธอคงหิว นี่พี่อ้วนมาเดินหน้ามาอีกหน่อย ขยับเข้ามา อ้าว จอดเลยครับดี ดีมากครับเดี๋ยวปิดแท็กบีแป๊บหนึ่งไปดูนะครับ เดี๋ยวดู replay ทีมีไหม OB ขอดู replay หน่อยมันเกิดปัญหายังไงครับ ตอนออกตัวก็ดีนะครับ ออกตัวก็ดี
เหมือนเครื่องจะมีปัญหา
ผมว่าเครื่องมัน stall ไปอ่ะ
เพราะว่าควันออกท่อนะฮะ
เนี่ย นี่คือ2ไม่มีเลยนะ สุดเกียร์หนึ่งกำลังสับแล้วก็
อ่า
หยุดไปเลยครับ
ครับผม
ถ้าเครื่องยนต์เสียหายเนี่ยมีผลต่อรอบต่อไปแน่ๆครับรอบนี้ไม่น่ามีเวลา
ครับ
DNF ครับ
ไปปะ
อ๋อ
อ๋อท่อไอดีหลุดเฉยๆ
ไม่ดีรถ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรโอ้พี่ผู้ชายครับ สุดยอดเลยแฟนพี่โคตรสวยเลยครับพี่ทำไงมีแฟนสวยบอกพิธีกรหน่อยพี่
ลงเปล่าสรุป ลงไหม
ไม่น่าลงมั้งมันนิดเดียวอ่ะ นี่เล่นโทรศัพท์ด้วยบูเลสซิ่งพัทยาใส่เสื้ออินนั่นแหละครับผมถูกต้องครับพี่ครับ
ฟรุ้งฟริ้ง อ่า สวัสดีครับ
ครับ นี่เดินทางมาไกล
เจอ
มาเล่นโทรศัพท์ที่บุรีรัมย์แล้วเดี๋ยวกลับเลยครับครับผม
เจอกล้องอย่าเขินนะฮะเจอกล้องอย่าเขินทักทายกันได้
นี่ต้องงี้นี่
ไม่ขึ้นไปรอเลยก็ได้พี่มันถ้าเกิดลงมามันไม่ถึงอยู่ดีจังหวะรับจังหวะ
อ่ะ การแข่งขันในครั้งนี้ครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับ ecushop กล่องอัจฉริยะเพิ่มสมรรถนะให้รถคุณครับ KC Wheel ครับนวัตกรรมแห่งความปลอดภัยเหนือขีดจำกัดใดๆของล้อแม็กครับ TRI-ACE ยางเรเดียมประสิทธิภาพสูงวิศวกรรมจากประเทศญี่ปุ่น เกิดมาเพื่อแข่งขันครับ Born to Race BRC Racing Clutch ครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดบริษัทตรีเพชรอีซูซูเซลจำกัด Carbon by Monza ครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีเหล่านี้ด้วยนะครับถ้าไม่มีสปอนเซอร์ผู้อยู่เบื้องหลังแบบนี้งานดีๆแบบนี้คงไม่เกิดขึ้นและที่สำคัญครับต้องขอขอบคุณ สนามบุรีรัมย์ยูไนเต็ดดรักสเตอร์ครับที่ให้พื้นที่สนามสวยๆระดับโลกแบบนี้ให้เกิดการแข่งขันในรายการ ECU Shop SoupedUp Thailand Record 2015 ครับจิมมี่ขอบคุณสปอนเซอร์เป็นภาษาอังกฤษหน่อย
ครับขอบคุณมากครับ You are watching ECU SoupedUp Thailand Record 2015 Final Round, brought to you by ECU Shop, Sing Corporation, BRC, Racing Clutch, Tri-X, Tires, KC Wheels, Isuzu, Monza, and XO Auto Sports.
บริเวณ grandstand ครับฝั่งขวามือน้องเนครับ กำลังแจกของที่ระลึกนะครับให้กับท่านผู้ชมเดี๋ยวแท็กฝั่ง
แจกของ
A ได้แน่เดี๋ยวรอสักครู่
ครับผม ทั่วถึงทั่วถึง
เราแจกฝั่ง B ครับ ต้นไปดูก่อน โอ้รอยสัก ประทวยมาแล้วครับเข้ามา standby ครับประทวยกล้วยทองคำ
One two
เดี๋ยวแท็ก A ครับไม่ได้ของ
One two eight one two
แต่มี ตัวจี๊ดกำลังไปหาท่านนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 one two one two call แท็กจะเคลียร์แล้ว หลังจากที่เราเบรกไปเมื่อสักครู่นี้ครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ที่บริเวณอัฒจันทร์ฝั่ง South East West North อะไรไม่รู้ว่าแม่งมั่วหมดแล้วคนเยอะมากเอาละฮะตอนนี้เนี่ยนอกเหนือจากคนเยอะแล้วแมลงโคตรเยอะเลยนะครับผมเราจะมาแจกของรางวัลกันแบบกรุบกริบเบาๆจาก ECU ซึ่งเรามีเสื้อมาแจกให้ การเล่นเกมไม่ต้องเยอะครับผมจะเลือกเลยครับว่าเสื้อใครอุบาทเราให้เสื้อใหม่เลยนะครับผมอย่างเช่นพี่คนนี้ นี่มึงมาดูรถแข่งหรือมึงซื้อของโลตัส แจกเอาของมาให้เลย ง่ายมากสวัสดีครับพี่ครับชื่ออะไรครับผม พี่บอลนะครับพี่บอลครับผมมีเสื้อใหม่มาให้พี่สนใจจะเอาของใหม่มาได้ของเก่าไหมครับ สนใจถอดเลยครับพี่ ลุกขึ้นยืนเอาปรบมือกับพี่บอลหน่อยเร็ว จัดไปจัดไป อันนี้ของใหม่จาก ECU ของเก่าถามว่า ของเก่าเนี่ยใช้ได้ไหมใช้ได้แต่เราไม่ใช้แล้วครับผม ใส่เลยใส่เลยใส่เลยพี่ จัดให้พี่เลยอันนี้เป็นผ้าห่อควายไซส์พิเศษโชว์ตัวเลยโชว์ใส่สิใส่สิ นั่นแหละ ใส่ไปปั๊บปั๊บรอดูดีไม่เล็กมันเป็น body fit มึงก็คิดเยอะแม่งบอกเสื้อเล็ก body fit body fit โชว์ตัวลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืน คล้ายๆกับปอทฤษฎี หล่อๆเหมือนกันนี่คนบุรีรัมย์โอ้โห เป็นไงครับ หลายคนถามว่าผู้ชายคนนี้ ตั้งท้องมากี่เดือนแล้ว เด็กเริ่มกลับหัวแล้วนะฮะคนแรกผ่านไปเอาปรบมือให้กับพี่เขาหน่อยครับ ยังไม่พอ ตัดภาพมาที่ ขนส่งสายใต้ใหม่ขอโทษนะครับ นี่มาดูรถแข่งหรือมาแดกข้าวครับผม คือถ้าจะแดกกันจริงจังขนาดนี้ร้านอาหารเลยครับผม คุยกับพี่ผู้หญิง สวัสดีครับ ชื่อพี่อะไรครับ พี่โอ พี่โอวันนี้เนี่ยเอาตรงๆเลย มาดูรถแข่งหรือแฟนชวนมา
แฟนชวนมา
เราให้เนื่องจากอาการเหมือนเด็กเมากาวจัดให้พี่โอหนึ่งตัว ขอบคุณพี่โอมาก ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับไปชมเกมการแข่งขันกันต่อกับ ecushop SoupedUp Thailand Record 2015 รอบ Final Round ไป
Okay, we'll come back to the track. Car number 10. His best qualifying run was 8.537 second. เวลาที่ได้ 10.871 นะครับ You're watching SoupedUp Thailand Record 2015 final round. We are trying to find top 10 dragster, the fastest car in Thailand. Every car will have to run 3 runs, and they have to back up their own time by 7% of their best time. Up next, car number 24, driver Warapot Lamka from VJ Workshop. His best qualifying run was 8.472 seconds. ต่อไปเป็นการวิ่งของรถแข่งเบอร์ 24 วรพจน์ลำกะจาก VJ Workshop Qualify มาในตำแหน่งที่ 4 นะครับ กับเวลา 8.472
เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นช่วงพบปะประชาชนเบาๆพี่จิมมี่
ครับผม
ก็ไปเจอกับแฟนๆโอ้โหยิบน่ารักมากนะ
อืม
เดี๋ยวจะมีเสื้อจาก ecushop แจกให้ทั้งหมด 37,000 ตัว
ผมอยากได้บ้าง body นะ bodysuit
บริสุทธิ์
อ๋อ
slim fit
slim fit เลยผมอยากได้มากเลย
โอเคใส่พี่ก็ใส่กลายเป็นพวกชุดดำน้ำเลยครับผม
<laughs>
เข้ารูปมากๆครับผม
ครับ
เอาละฮะตอนนี้อีกหนึ่งคันที่น่าจับตามองมากๆครับพี่จิมมี่
ครับ
เขาคือใครครับพี่จิมมี่
คุณวรพจน์ลำกะครับจาก VJ Workshop
เมื่อสักครู่นี้พี่ส่งมาบอกพี่มี่ครับคนได้เสื้อคนแรกนั่นเสียบอลล้อเกวียนซิ่งเลยนะครับผมแหมถูกตัวด้วยนะครับผม มาแล้วครับเวลาครับโอ้โห 8หมดเลยครับ
โอ้โหเลขสวยครับ
8.888 ครับโอ้โห เวลาดีครับ 258.9 ครับ8หมดเลยครับต้องบอกว่า8ตรวจเลยครับผม
ครับผม ฮะ
8เนี่ยต้องตรวจเลยครับเพราะว่า8เนี่ยแบบมาเรียงกันเลย
ตรวจ ตรวจ
8ตรวจครับผม
ปวดอะไรนะ
ใช่วรพจน์ลำกะ
อ๋อ
8.88 ครับ
อ๋อครับผม
อย่าไปคิดเยอะครับ
Up next, car number 2
Yes.
by RNC. His best qualifying run was 8.261 second.
ตอนนี้ก็เป็นการสนทนากันระหว่าง AEC นะครับเฮ้ยแก
ครับ
ทำที่ไหนมาก็เหมือนจริงนะแต่แบบเฮ้ยเนี่ยก็ทำมาใช่แรกๆมันก็เบี้ยวบ้างอะไรบ้าง
<laughs>
แต่แบบบางครั้งอะเวลาที่แบบฉันนอนดูทีวีไว้แก รีโมทวางพุงมองไม่เห็นจอมาแก อะไรของเขากันวะ
เวลาที่เข้ารอบมา 8.261 นะครับสำหรับ รถเบอร์ 2 โอ้โหออกตัวสะดุด Up next, car number 58 from Ya Service Racing. His best qualifying run was 8.215 second. ต่อไปเป็นรถเบอร์ 58 นะครับวสุปริยพานิชจากยาสวิตเรซิ่ง เวลา qualify ที่เข้ามาในรอบนี้ 8.215 You are watching Pro 6 class, Pro 6.
ในรุ่น Pro 6 นะครับคุณผู้ชมครับ มาดูเอสกันหน่อย ผู้นำแก๊งระดับโลกคันมาก บอกปีหน้าเจอการ full team
อ่า
หน่อย 11มาพี่หน่อยมาพี่หน่อยตอนนี้ประกอบร่างอยู่นะ
จัดมาจัดมา อ่า
ประกอบร่างอยู่ พี่ต้นครับนครนายกตอนนี้บ้านนาน้ำท่วมขอบคุณมากห
<laughs>
วยบ้านเล่นบ้านเกิดกันเลยเหรอโอ้น่ารักทีเดียวเชียว แล้วก็มีนี่มีแฟนคลับพี่จิมมี่ด้วย พี่จิมคืนนี้อย่าให้แม่บ้านพังห้องอีกนะ
ครับเมื่อวานไปบ้านพังห้องก็มา
โอ้โห
ก่อนกระเด็นเลยฮะ
โอ้ที่ล็อกประตูเอาไม่อยู่ครับผม
เอาไม่อยู่
นี่เป็นในรุ่น Pro 6 นะฮะ run แรกเท่านั้นใช่ไหมพี่จิมมี่
ใช่ครับ
ใน run แรกจะวิ่งทั้งหมด 3 run ด้วยกันเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมครับ คืนนี้ยาวๆครับตัวเลขที่เราตั้งกันเอาไว้
อ่า
backup บวก7ลบ7ได้หรือไม่ติดตาม
ครับ ครับผม
ก็อย่าลืมนะครับในการพูดคุยกับพวกเราแบบ real time ตลอดการแข่งขันแบบนี้ได้ผ่านทาง SMS นะฮะ ก็สามารถมาร่วมส่งกันได้ครับ 4642555 ครับ
ครับผม
พี่จิมมี่ พี่ต้น พี่โก้ครับ อยากเล่นรถแบบนี้บ้างงบประมาณเริ่มต้นที่เท่าไหร่ดีครับ
ผมว่าเริ่มจาก ทุนที่คุณมีอยู่อย่าไปทุ่มเยอะค่อยๆทำ
ไต่ไปเรื่อยๆ
ค่อยๆทำต่อไปเรื่อยแล้วเวลามันจะดีขึ้นเรื่อยๆเราจะรู้สึกภูมิใจกับมัน
ต้องมานะฮะ อีกหนึ่ง run ของเขา run แรกครับที่สนามนี้ เวลามัดเข้าไปครับ 8.132 ครับ speed อยู่ที่ 270.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ยอดเยี่ยมเทียมโทนมาก เฟียวฟ้าวชมภาพรีเพย์วสุปริยพานิชรถหมายเลข 58 ใน run แรกครับ 8.132 นี่คือเวลา
Up next, car number 124, driver Pirom Khantong from Chang To Lopburi. His best time was 8.2 seconds.
ในอันดับที่ 1 ของรอบ qualify ที่เข้ามาครับ รถหมายเลข 124 พิรมขันทองช่างต่อลพบุรี เวลาใน qualify อันดับ 1 ครับ 8.200 ครับ เดี๋ยวมาดูครับ อู่ช่างต่อลพบุรี สนุกแล้วครับ โอ๊ตอูจังหวัดสู้ๆครับนี่ฮะ SMS มาแล้วนะครับที่บริเวณหน้าจอ ในจุดสตาร์ทกระโจนออกมาแล้วครับ ลพบุรีเมืองลิงเดี๋ยวมาดูครับลิงจักจักรักจริงๆเวลาอยู่ที่ 8.169 ยิ้มแล้วลิงจักรักจริงๆ 214.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง happy ยิ่งกว่าดีแท็ก
เวลาเร็วกว่ารอบ qualify ที่เข้ามาอีกนะฮะ
โอ้โห แต่พี่จิมมี่ฮะ
ครับ
เร็วแบบนี้ก็เหนื่อยต่อ
เหนื่อยใช่ครับ รอบต่อไปต้อง back up time ให้ได้
ถูกต้อง พี่โรมขันทองครับ replay ครับโอ้สบายเลยครับ นี่โอ้ยโอ้โห